ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับอาการเสื่อมของคอยล์จุดระเบิดของเครื่องตัดหญ้า HONDA gx สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้คือคอยล์เสียนะครับ คอยล์เสียคอยล์เสียก็หมายความว่าคอยล์เสื่อมไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้คือคอยล์ตัวดีนะครับ การเสียของคอยล์ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือเวลาเราตัดหญ้านะครับ เราใช้เครื่อง เราตัดไปเวลาเครื่องร้อนเครื่องมันจะดับเองนะครับ ดับโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ จะดับไปเลยนะครับ คืออาการคอยล์เสื่อม ดับแล้วเราจะมาสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราต้องทิ้งเวลาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบนาทีนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องก็จะติดนะครับ ติดแล้วเราก็ทำงานได้อีกสักพักเครื่องก็จะดับอีกนะครับ นี่คืออาการที่คอยล์เสื่อมนะครับ
การตรวจสอบคอยว่าเสียหรือไม่เสียก็ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการเช็คค่าความต้านทานของคอยนะครับ ค่าความต้านทานของคอยจะมีอยู่สอง สองค่านะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าไฟแรงต่ำนะครับ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ โอห์มนะครับ ส่วนค่าความต้านทานของสายไฟแรงสูงหรือว่าสายหัวเทียนเส้นนี้จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ กิโลโอห์มนะครับ หน่วยเป็นกิโลโอห์มนะครับ ส่วนมากนะครับที่คอยเสื่อมตัวค่าความต้านทานแรงสูงหรือว่าสายหัวเทียนเส้นนี้นะครับ ค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก หก กว่าครับก็จะเป็นสิบกว่านะครับ เราจะมาวัดค่าความต้านทานของคอยสองตัวครับ เปรียบเทียบกันครับ ตัวนี้คือคอยใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะมาวัดค่าความต้านทานคอยตัวที่ใช้ได้ก่อนนะครับค่าวัดค่าความต้านทาน แรงดันต่ำก่อนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นะครับ โอห์มนะครับ เราก็ปรับมิเตอร์ไปที่ สองร้อย โอห์มนะครับ ขั้วลบก็คีบไปที่กาวนะครับ ขั้วบวกก็แตะไปที่สายแรงดันต่ำนะครับ ค่าความทาน ค่าความต้านทานจะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ โอห์มนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะเช็คค่าความต้านทานแรงดันสูงนะครับ เราก็ปรับไปที่ ยี่สิบ กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็เอาสายขั้วบวกจี้ไปที่เส้นหัวเทียนนะครับ จะได้อยู่ที่ หกจุดสองสอง กิโลโอห์มนะครับ ต่อไปผมจะวัดค่าความต้านทานของคอยตัวที่เสียนะครับ มาเปรียบเทียบกับตัวที่ดีนะครับ อันนี้ตัวที่ดีครับใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะวัดค่าความต้านทานของแรงดันต่ำก่อนนะครับ ก็จี้ไปที่ขั้วตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีสายนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับไม่ถึงโอห์มนะครับ ศูนย์จุดแปด โอห์มนะครับ เรามาวัดค่าความต้านทานสูงเราก็ปรับไปที่ ยี่สิบ กิโลโอห์มนะครับ มาดูนะครับตัวนี้จะแตกต่างนะครับแตกต่างกับตัวที่ดีนะครับสังเกตนะครับให้เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ค่าความต้านทานจะอยู่ที่ สิบสองจุด เจ็ดหก กิโลโอห์มนะครับซึ่งจะมากกว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่หกกว่าๆนะครับอันนี้เกินมาครึ่ง เท่าตัวนะครับ สิบสองจุดเจ็ดหก กิโลโอห์มนะครับตัวนี้ก็คือ คอย ไฟที่เสียใช้งานไม่ได้นะครับ